แม่อ้อมปิดรั้วแล้วนะ ปิดรั้วแล้วมันปีนรั้วเข้ามาเนี่ย แล้วแม่อ้อมปล่อยปะปื๊ดอยู่หน้าบ้าน เดี๋ยวครับ ปื๊ดเลย ดูมันนอนเฝ้าเลยแม่อ้อมจะไปเก็บปื๊ดเข้าบ้านอ่ะแม่อ้อมกลัวมันตีปื๊ด ก็เลยเอาปื๊ดไปอยู่กับน้องฟ้าอยู่กับพี่เมฆเนี่ยเขารักกันใหญ่เลยเนี่ย 3-4 ตัวเนี่ยดูค่ะ ดูค่ะเนี่ยเขารักกันอยู่เนี่ยนัวเนียกันอยู่ 3-4 ตัว นี่ ไอ้นี่ก็ยุ่งกับแม่อ้อมจัง พี่เมฆพี่หมอกกับปอปื๊ดเนี่ย เขาไม่เคยมีปัญหากันเลยค่ะ เขาอยู่ด้วยกันเขารักกันเพราะว่าเหมือนเป็นสายเลือดเดียวกัน เหมือนเป็นสายเลือดเดียวกันเห็นไหมคะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ พ่อก็คือนักรบ แล้วดูมัน เป็นใครเนี่ย ฮะ เราไม่เกี่ยวกับเขาเลยนะเป็นใคร <laughs> นี่ดูเขาเป็นพี่น้องกันเห็นไหม มองพี่หมอกมอง ปื๊ดไม่สนใจนะคะเมื่อกี้วิ่งก็ปื๊ดก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วแม่อ้อมก็รีบไปอุ้มปื๊ดเข้ามาก่อนไม่งั้น ใช่ถ้าเกิดมันป้ากันไม่รู้ว่าป้ากันหรือยังนะแม่อ้อมก็ไม่รู้นะเพราะว่าปื๊ดอยู่ด้านหน้าบ้านพอดีแล้วแม่อ้อมก็เข้ามาในบ้าน หันมาอีกทีเอ้าไอตัวแสบที่เดินมาแล้ว ดีนะไม่ตีลูกแม่นะ <laughs> พี่ฝนออกมา <laughs> แม่ไปทำงานบ้านยาย ตาเอียนี่วิ่งมาถึงนะคะ วิ่งจากนู่นเลยวิ่งดุ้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 งมาพอตาเอียมาแค่นั้นแหละเอาแล้วเนี่ย เอียมาลูกมา เอียมาหาแม่มาเอียมาหาแม่มาเอียมาโอเอียมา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 โอ้เอียมาเอียมาหาแม่นะเอียมาหาแม่นะเดี๋ยวแม่ให้เอียนะเออเดี๋ยวแม่ให้เอียนะ <laughs> คนจะกินน่ะเนาะ ไม่ให้กินได้ไงล่ะเออเนาะตาเอียเนาะ ใครกินหมดเนี่ยลูกใครกินหมด ใครกินเนี่ยฮะ เฮ้ย มาถึงนี่ก็ อ่ะ ไอ้นั่นนอนใต้ท้องรถค่ะ อย่าตีเอียนะม่อน นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม อย่าตีเอียนะเอียเป็นผู้หญิง ตัวเองเป็นผู้ชายตัวเองตีน้องได้ไงล่ะ หืม ให้เอียอยู่ไหนลูก ให้เอียกินไป ตัวเองผู้ชายตัวเองตีผู้หญิงได้ไง ไม่ได้นะ เออ ให้เอียอยู่นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมเนี่ย กินอยู่นี่ค่ะนี่แต่เอียกินอยู่นี่นี่ใต้ไม้หิน ไอตัวแสบอยู่นี่ มันน่ารักค่ะ แต่มันดื้อ สดสด ดื้อมาก มากัดนะ บอกเลยอย่ามากัดนะ กัดไม่ได้นะ กัดตีเลย กัดจะตีเลยนะ ถ้ากัดอ่ะ อย่าทำเอีย ไม่ เอียไม่ขู่ลูก เอียไม่ขู่ลูก เกาจริงหยดยาแล้วนะ เขาหยดยาให้อย่างดี <laughs> ไปดีกว่า เอียมันอ้วนทั้งจริงแล้วเอียมันอ้วนกว่าลุงอีกนะ แต่สวยมันสวยสู้ไอ้ลุงไม่ได้ไปได้ <laughs> ไอ้แสบนี่นอนใต้ท้องรถค่ะ แล้วเพิ่งจะกลับมาเนี่ยจากทำงานเนี่ยนี่กี่โมงแล้วก็ไม่รู้เนี่ยยังไม่ได้ดูนาฬิกาเลย โอ้ 4:40แล้ว <coughs> ต้องไปทำงานข้างในต่อแล้วมาถึงต้องก็ต่ออีก ไปทำงานบ้านตัวเองเสร็จไปทำงานบ้านแม่ทำงานบ้านแม่เสร็จกลับมาทำงานบ้านตัวเองต่อค่ะ หิวด้วยนะเนี่ย ไปแล้วตาเอียโดนหมาไล่เห่า กลุ้มใจกับพวกมันเลย คือไอเราก็อยากจะให้มันอยู่สุขสบายนะเอาจริงๆนะคะ อยากจะให้แบบนอนสบายไม่ให้ยุงกัดไม่ให้อะไรแต่มันก็ไม่รักดีกับเราเราไม่รู้ทำยังไง จริงๆแม่อ้อมสงสารหมดนะทั้งไอ้สามแม่ลูกหรือใครก็แล้วแต่แม่อ้อมสงสารหมดแหละแต่เราก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ มันชอบของมันแบบนี้แล้วน้ำเนี่ยนะเนี่ยแม่อ้อมใส่ไว้ให้เนี่ยไม่กิน นู่นไปกินน้ำบางทีพี่ฝนฉี่ไว้นู่นลาดในท้องร่องไปกินน้ำในท้องร่อง มันน่าไหมล่ะ มอน มอน เนี่ยแล้วทำไมเนี่ยเอียไม่กินแล้วทำไมไม่กินเนี่ย พอเอียไปแล้วก็ไม่กิน กักไง เดี๋ยวอ้อมไปทำงานต่อแล้วค่ะ